ถ้าผู้ชายหาดีไม่ได้ ไม่ต้องมีดีกว่า
ถูกต้อง
สร้างคุณค่าให้ตัวเอง
อดข้าวดอกนะเจ้าชีวาวายไม่ตายดอกเพราะอดเสน่หา
ว้าว
ทำไมล่ะเราอยู่คนเดียวเราก็อยู่ได้แต่ขณะเดียวกันคนของเราถ้าบอกว่าโอ้ยพี่ไม่ไปไหนหรอก เนาะเป็นนกก็ต้องกลับมาตายรังกูไม่ใช่สับเปลือนกนะจะได้มาทำศพนก
อืม ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดใจเขาไปตัวเขาอยู่ไม่ต้องเอาไว้
อืมเออ
มันไม่ใช่อย่าดูถูกตัวเองว่าจะหาไม่ได้
อืม
สมัครง่ายๆได้แล้ววันนี้ที่ Line @topfan และโทร 065-460-2124 065-460-2024 พร้อมรับสิทธิพิเศษจาก Rabbit Card สินค้าโปรโมชั่นประจำเดือนตุลาคม นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ยังมีโปรโมชั่นอีกมากมาย สมัครมาเป็น Top Fan แฟนตัวจริงของชาว TOPNEWS